รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะท่านผู้ชมสวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลิปวิดีโอของ FIN frog Thailand นะวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับจังหวัดกาญจนบุรีช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามชมนะครับว่าหนึ่งวัน ของการตีเหยื่อปลอมที่เขื่อนศรีนะ พวกเรา จะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนเมื่อเช้าก๊อฟได้ไปตวงนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยได้ไปตวงแล้ว นะครับไซส์ประมาณโลหนึ่ง ที่แพมีปลาอยู่ประมาณ หกสิบโลได้นะ <laughs> ต้องไป เดี๋ยวผมกลับไปเก็บภาพบรรยากาศที่แพให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะฮะเที่ยวนี้รอบนี้นะครับมีพี่ปุ้ยนะครับมีก๊อฟ มีแบงค์ มีเบิร์ดมีเต้มีนัทนะครับ ใครวะพี่ไอเบียร์นะฮะเจ็ดแปดคนนะ เดี๋ยว ตีปลอมเสร็จแล้ว เราไป ต่อกันที่แพนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรับชมนะครับนักกอล์ฟกับพี่ปุ้ยตกปลาไปเรื่อยๆก่อนละกันครับ
ครับโดนแล้วครับ อร่อยไฟฟ้า มัดเบ็ดฟินครับ ไม้เดียวรู้เรื่องชโดเขื่อนศรีเอาอยู่ ไปเก่งอะไรขนาดนั้น
เก็บผักบุ้ง
โอ้โห โคตรเหี้ยแล้ว
ไปเก็บผักบุ้งมา นู้นว่าทำไป
โอ้ สุดในรุ่น พอแล้วมั้ง ไอ้แบงค์ก็บอกว่าอะไรนะ
อยู่ทำไม
เฮ้ยกระโดดทำเพื่ออะไร
เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร มาคันเบส คันเบสไอ้เติร์ดอะ เอาคันเบส
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยอย่าถีบนะ เฮ้ย มีอะไรเพื่อน
เฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ
เฮ้ยใหญ่
กินแล้วตีนี่เริ่มกินแล้ว
เฮ้ยตัวเป็นโลเฮ้ย
เฮ้ย
วนเบิร์ดวนบางนี้เลย
นี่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 
เจ๊ตีไกล Very go Very go
ลองเนี่ยเราเนี่ยโอ้พ่นพวด
เออ เออ
ก๊อฟลองนี่
มันน็อกเลยอ่ะ
อ่ะลองนี่ก๊อฟ
โอ้ย
ฮัลโหล
เหลว
เอาละ
เหลว
ไอ้น้องจริงว่ะ
เฮ้ยน็อกเลย
เอ้ยล็อกเลยล็อกเลย
เฮ้ยน็อกเลย
อ้าว
ครับ
ก็ไม่ได้บอกให้พ่นใส่ปลาใส่เขาตัวเล็ก
ใช่แล้ว
Here we go Here we go
ไอโดด้วยเวย
เนี่ยสบู่พี่
Here we go
ตูบตูบตูบ
Here we go
เฮ้ยแต่ต้องปากปากนี้ตายเปล่า
ไม่ไม่
เฮ้ยไปเย็นโดนแล้ว
ขอนะขอนะตีมัน
ตีดิกอล์ฟเนี่ยคันเนี่ย
เชื่อกันเถอะ
ไม่ไม่ บอกแล้วต้องแนวซ้ายมันลึก
อยู่วะ
อยู่นี่นั่งนั่งอยู่เนี่ย
เปลี่ยนที่
อยู่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ตัวใหญ่ฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวสองปีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่จุดเว้ย
ตัวนี้ตัวนี้ไม่เฟี้ยงอ่ะ หล่นหล่นแน่ตัวนี้
ถ้าได้ตัวเล็กหน่อยนะเอาไว้อันนี้
มามั้งดิ Here we go Here we go ไปถูไข่ก่อน โอ้น้ำตกปรกแล้วว่ะ ไอ้ก๊อฟเนี่ยสะบัดดิ เอ็มเจอโอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
รั่วไอ้สัตว์รั่ว
เฮีย
รั่วไปแล้ว
เออขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาทำไมตรงนี้ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวโดน
เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้มีตัว
เฮ้ย กูกลัวรู้ เฮ้ยอ่ะแม่
อันนี้เยอะหน่อย
เปิดไปเปิดไปดิ ไอ้นี่กลัวเนี่ยเลยมาเนี่ยรู้
กลัวนะกลัวโดนแกล้งนะ
กลัวกลัว
กลัว
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ
กลัวโดนแกล้งไอ้ก๊อฟมันต้องไปอยู่ตรงนู้น อะไร มันเย็นแล้ว
เขา
อะไร
หลอนนะ อะไรของมึงไอ้เหี้ย
มันเย็นแล้วเลิกทำงานแล้ว
ไปตีแล้ว
เดวิก้า
เฮ้ยโดอยู่เว้ยอยู่เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่โก้เลย
ไอ้สัส ต้องใช้พลังขั้นแปดไอ้เหี้ยถึงจะแดกไหม
เฮ้ย อยู่วะอยู่วะ
รอบเก้ายังไม่ทันกูอะ
ไอ้เหี้ย
มันแดกจังหวะไอ้นี่ดีกว่า
hardcore เฮ้ยตัวใหญ่ไอ้สัตว์ตัวใหญ่ โอ้ยแม่
ใส่แปด
แดกเฉยเลย เอาไปดิเอา แต่ก็ยิง
เฮ้ยเดี๋ยวลองเฮ้ยเดี๋ยวลองใหม่ดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งสัตว์ยักษ์ ไอ้สัตว์แดก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลองใหม่ดิเฮ้ย
ไปกับกูน ไอ้กอบ
ฮะ
โดนหน้า
นี่พิซซ่า
มีอะไรเริ่มคุยแล้วคุย
ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้นี่เลยว่ะไอ้ดาบดาบใหญ่ๆอะเหี้ยอะไรวะ
คุยแล้ว คุยแล้ว
ที่มันขับมูไซค์อะ
นารูโตะ
นารูโตะ
พ่นไป นารูโตะเหี้ยกับมอไซค์ นารูโตะนินจา นินจา ไอ้เดี๋ยวเราเออ
มันต้องเราตกโอยด้วยเลย ต้องใช้ท่า ต้องปล่อยพลัง
มงกุลขี่มอไซค์ ไอ้ก๊อฟจะทำอย่างนี้นะ
ฮะ สปีดเหร
เออ
อย่า
เดี๋ยวได้อีกอ่ะเดี๋ยวได้อีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดนหน้ากู
มึงทำท่าแบบก๊อฟเลย
เอาทำอะไรกัน ไม่กลับเหรอ
มันนะมันนะ
เออ
ใช่ดิเราขับเรือดีแดงไปอ่ะ เราอยู่ที่สองคนเลย ขอแล้วปุยตัวเบื่อขาด
เอาไปแช็กกันดิ ไอ้เหลือ ว่ายกลับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไอ้เบียร์ขึ้นมา
ว่ายกลับเฉยเลย
เฮ้ยพี่
เอาขาขึ้นก่อน เดี๋ยวไปนึง
ไอ้ครับ
เอาตาว่ายกลับเฉยเลย
เออตีไง เออคันเบรกคันหนึ่งอยู่ได้นะ เออไปแล้วเว้ย
ไกลๆแล้วตีไปใส่
ตีไปใส่กูกัดตะปูทิ้งเลยอ่ะเนี่ย เออ เฮ้ยไอ้เกาะลูกนี้ตายไปร้อยศพเลย ไปเรื่อยๆ ข่าวดิ
ก๊อฟ ก๊อฟ ไปไหนมา ไปไหนมาพี่
ผมไม่ค่อยดีนะเรียกบ่อยตัด
พี่จะพาผมดิผมไม่เกี่ยว
ที่นี่บราซิล เขาหลังขอมืดมืดวันนี้หน่อยเอาไกลๆ เขาหลังเอาไกลๆไก่สองตัวตาหลุดเลย วัดตาหลุดเลย
ไปไหนมา
ยืนซ้ายยืนขวาเฮียแก๊กแก๊ก
พี่ไปไหนมา
หลอน
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ไอ้เหี้ยว่าดับตามมา
เออก็ว่าแล้วกลับไปอ่ะฮะนี่จะตามพี่เดียวอ่ะผ้าพม่าแม่งพันคออยู่เนี้ยจับไม่กลับเหรอ ว่ายไม่ขึ้นด้วย ขาฝากขายเบียร์ก็ไม่เจอไอ้เหี้ย รักกัน ขอบคุณเธอที่ทำให้รู้รักเป็น อยู่เลยอยู่ อยู่เลย ของเขาดีจริงๆ ที่นี่มันบราซิล ฮัลโหล โอเย่ปนปน หมดแล้วหมอ
แบงค์
ข้าม
มึงเป็นไร
คันหายลองหาย
ใครทำ
พี่เบียร์
ไอ้เบียร์ทำอะไรวะ
โยนคันทิ้งลอกทิ้ง แล้วให้ผมไปหาที่ไหนอะพี่
โยนคันเบ็ดกับล่องทิ้งไปเลยเหรอ
โอ้ ทิ้งหมด แล้วทีนี้เอาที่ไหนตกอะ
แล้วมึงไปทำอะไรมันอ่ะ
ไม่ได้ทำเลยแค่วางคันเบ็ด เกะกะฝังทางตีนเขาแค่นั้น
เหรอ
อยู่ดีเขาก็โยนทิ้งซะงั้นอะ
ไอ้เหี้ยทำไงวะแล้วมึงไปดำน้ำยังหาไม่เจอ
หามาแล้วเนี่ย
ลงไปหาไม่เดี๋ยวจะเจอป่ะ
ไม่เจอแล้ว เปียก
ไอ้เหี้ย
เปียกเลย
ดำน้ำน่าสงสารด้วยสัตว์
เปียก เฮ้ยนัท ถ้ามึงตายไปนะ เมียมึงเดี๋ยวกูรับผิดชอบ เข้าใจเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นแถวเชือกอ่ะ
แถวไหนไม่มีแล้วเว้ย
นี่นี่นี่
ไอ้นัท ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะโผล่
เจอว่ามึงเจอยัง เจอว่า
เจอแล้ว